ลาพูดได้ เมื่อชาวอิสราเอลเดินทางมาใกล้แผ่นดินโมอับ กษัตริย์บาลากซึ่งปกครองโมอับ ในเวลานั้นทรงได้ข่าวที่พวกเขาทำสงครามชนะกองทัพชาวอาโมไรต์ ก็กลัวมาก จึงทรงส่งผู้ถือสารให้นำเงินไปจ้างบาลาอัมให้มาสาปแช่งชาวอิสราเอล การสาปแช่งคือการขอให้พระเจ้าทำสิ่งที่เลวร้ายแก่เขา บาลาอัมอยากได้เงินจึงขี่ลาเดินทางไปกับผู้ถือสารของกษัตริย์แน่ทีเดียว พระเจ้าทรงไม่ปรารถนาให้ใครสาปแช่งชนชาติพิเศษของพระองค์ จึงทรงส่งทูตสวรรค์มาหยุดบาลาอัมไว้ ทูตสวรรค์ก็ลงมาหยุดอยู่ที่ถนนตรงหน้าบาลาอัม พร้อมกับถือดาบในมือ บาลาอัมมองไม่เห็นทูตสวรรค์ แต่ลาของเขาเห็นจึงเลี้ยวออกนอกทาง บาลาอัมไม่เข้าใจ จึงเฆี่ยนตีลาของเขา ทูตสวรรค์ไปรอบาลาอัมอยู่ที่ถนนตรงที่มีกำแพงสองข้างทาง เมื่อลาเห็นทูตสวรรค์อีกก็ชนเข้ากับกำแพงทำให้เท้าของบาลาอัมถูกบี้กับกำแพงด้วย เขาโกรธมากจึงเฆี่ยนตีลานั้นอีก ทูตสวรรค์ปรากฏขึ้นอีก คราวนี้ลานั้นหมอบลง บาลาอัมจึงเฆี่ยนตีลาอีก แต่แล้วก็มีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้น ลานั้นหันไปถามบาลาอัมว่า ทำไมท่านจึงเฆี่ยนตีเราถึง3 ครั้ง แล้วพระเจ้าทรงให้บาลาอัมได้เห็นทูตสวรรค์ เขาจึงรู้สึกเสียใจที่ทำร้ายเจ้าลานั้น ทูตสวรรค์บอกให้เขาไปพบกษัตริย์บาลากได้ แต่เขาจะต้องพูดแต่สิ่งที่พระเจ้าตรัสแก่เขาเท่านั้น